แต่เนื้อจริงเป็น
แล้วก็
เนื้อทองสมฤทธิ์ค่ะ
ปิด
เหมือนอันนี้สูง
ใช่ค่ะ
เหมือน
ใช่
เหมือนองค์นี้สูงสูงกว่าหรือเปล่าครับ
เขาเป็นแบบทรงจักรพรรดิเลย
ใช่ครับ
ใช่
สูง
อาจารย์ใช่
ค่ะเครื่องจักรพรรดิ
ผมเข้าใจความนะ
แต่ราคา
แต่ถ้าเป็นพิมพ์
อ๋อเท่ากัน
พิมพ์พุทธศิลป์เลยครับเท่ากันแตกต่าง
เท่าเท่ากันครับ
ที่
เท่ากันนะคะ
อาจารย์ แตกต่าง
องค์พระเท่ากันแต่
มีแตกต่างที่มีซุ้มนี่มีซุ้มรุ่นเก่าจะเป็นซุ้มนะคะประมาณนี้
มันมีซุ้มจะดูใหญ่ไง
ใช่ครับ
ใช่ครับอาจารย์แต่ว่า
แต่หน้าองค์พระนี่สวยกว่า
ใช่ใช่
ดูดูพิมพ์ดั้งเดิม
ความดูใช่อันนี้จะดูสวยกว่าใช่ใช่
จะผอมกว่า ผอมกว่าอาจารย์
ดูสวยกว่า
ดูดูดั้งเดิม
เนียนกว่าไม่เหมือนแขกเงาเพราะว่าต่อไปขวเงาเดี๋ยวต้องดำ ใช่ใช่
แต่ถ้าทอง
วัดป่าเลไลจ้ะ
เกรดไม่เท่ากัน
แต่ถ้าความอลังอันนี้จะอลังกว่านะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ด้วยความที่
อาจารย์
ครับ
มีผนัง
เพราะว่า
ใช่ครับ
อันนี้จะ
แต่ถ้าองค์เก้านิ้วในโบสถ์อะสวยเลย
อันนั้นเป็นรุ่นฉลองร้อยปีเลยอาจารย์
เอออันนั้นอะสวยเลย
ไม่มีเลยตอนนี้ของไม่มีทางวัด
แล้ว
เออ
ต้องบอกอาจารย์ตรงๆว่า
แล้วแล้วราคาสูงก็เลยช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยไม่ค่อยได้เอามา
ใช่เพราะว่า
ลงทุนสูงนะคะ
ทองเหลือง
สามหมื่นกว่า
รวมปิดทองด้วยนะครับ
องค์ใหญ่อะ
ใช่สามหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับอาจารย์
ถ้าได้องค์นั้นสาม ก็ซื้อ
ไม่มีจริงค่ะ
เก่าเก่า
อย่างนั้นไม่ต้อง
นี่เอารถมาจอดรับข้างหน้านี่ก็ได้เอารถมาจอดเทียบ
เอาถอยไปสิ
อาจารย์อาจารย์ไม่ต้องเดินไกล
แล้วก็ได้
เนี่ย คุณแหลมมาแล้ว
รู้เลยว่า
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังที่ที่เดินทะลุหรือเดินวนไปทางนี้ก็ได้เดินวนวนในนี่เลย
คุณแหลมมาแล้ว
เพลงตอนที่ จะบรรยายที่อาจารย์ต๋อง
ใช่ พอดีลูกชายไปเรียนอยู่ไปเรียนอยู่ที่นั่นครับผมเรียนพิเศษอยู่ที่นั่นครับผม
ที่อาจารย์ต๋อง ใช่อาจารย์เคยไปบรรยายที่
อาจารย์ รบกวนอาจารย์ดู
ที่ไหน
ดูลูกศิษย์มีโอกาสไปเยี่ยมคนนะลูกชายนี่ลูกชาย
เราดูได้เหรอ
ไม่ได้หรอก แล้วแต่วันอ่ะ
กราบอาจารย์
เอออยากจะบวชให้มันบวชเอง
กราบอาจารย์ แต่ตรงนี้สวยนะอาจารย์ ตอนนี้ตอนนี้จะเป็นต้นตำรับเพราะว่าในวิหารจะนั่งแค่แบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้มันจะเหมือนแต่อันนี้มันจะเหมือนพระประจำวันวันวันอะไรนะวันพุธกลางคืน
ก็คือ
ใช่ครับ
ป่าเลไลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะทรงนี้ไง
ใช่
อันนี้ก็จะแบบ หน้าอะไรหายาก
มันคิดว่าทองเหลืองยังไม่แพง
แต่อันนี้อลังกว่า
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์ก่อน
ทองแท้
ทองแท้ไม่ใช่ทองที่
ดูง่ายค่ะพี่ดู
ไม่ใช่ทองที่ที่ขายอยู่ข้างนอกไม่ใช่
แล้วก็ทองเกรดก็ดูง่าย
อันนั้นไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่คนละอย่าง
ทองเกรดจะดูง่ายดูดูง่าย
ใช่ครับอันนี้อันนี้ทองสุก
เป็นที่ทอง
แท้ทั้งคู่แหละแท้ทั้งคู่แต่ว่าด้วย
ทองคู่เกรดเดียวกันแต่ถ้าคู่ที่ติดกับเกรด
ด้วยผิวทองเหลืองเขาอ่ะอันนี้จะทำดีกว่า
ใช่
มันเลยจะเนียนกว่าใช่
ใช่ครับ
เนียนสวย
ผิวทองเหลืองอันนี้จะดีกว่า
มาครับ
เหมาเลยมาเหมาให้สิจ๋า
คือยุคโบราณเขาจะทำอะไร ละเอียดกว่ากว่ายุค
ใช่ครับ
มาจ้ะ
ได้อาจารย์
มาวัดป่าเลไลมาเหมาให้อาจารย์มา เร็วไม่เอาไม่พูดไม่พูดอย่างเดียวทำด้วย โน สวย
เหลืองก็จะเป็นเป็นเลซี่เลยกันมันเบา
ใช่
หล่นก็แตกครับอาจารย์
มันแบบสำหรับคนที่แบบว่าถูกๆไงไม่มีกำลังซื้ออะไรเงี้ยเออกำลังน้อย
ใช่ครับมีกำลังน้อยพอ
พวกลมดำบันปูอะไรก็สวยดีเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
เข้าใจทำอะไรจริงชอบสองอันเลย
วันนี้แอดปัดไม่ได้มาจ้า
อันนี้คือเขาอะไร
ใช่
อันนี้คือเขาแบบละเอียดเนี่ยสวยโบราณ
แอดปัดทำงาน โดนลูกน้องไล่ออกจากบริษัท
หน้า หน้าพระจะต้องแบบอิ่มๆแบบเนี้ย
อืม ไปบรรยายทันหรือคะพี่หมีว่าทัน
ผมละเอียดอันนี้จะเป็น
ผมก็ว่าทัน
อันนี้จะรายละเอียดกว่ามันทำยากกว่าไง
หนึ่งชั่วโมงสามนาทีจากที่นี่ไปที่โรงพยาบาลด่านช้าง
ทรงก็จะเพียวกว่า
ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณ
แต่อันนี้ก็จะ feel แบบอลังการอันนี้แต่ว่าอันนี้เก่า
ห้านาที ห้าถึงสิบนาที เพิ่งเห็นเคยเห็นทรงเครื่องจักรพรรดิ
อันนี้หลองจากปีไหนนะ
ปีสองสองครับอาจารย์
สองสองไม่นานแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
หวัดดีฮะหวัดดีฮะวัยรุ่น
ใช่ครับปีหกห้าครับ
องค์เขียวงามมากค่ะ มีแม่กันแม่แก้ว
ตามป่าอะไรตามป่าก่อน
พี่มาลา แม่มนไปไหนไม่รู้แม่มนเหมือนไปดูร้านอะไรสักอย่าง
ตัวตามป่าอะไรครับแล้วพูดถึง
สวัสดีค่ะแหลมสวัสดีค่ะลูกน้องไล่ออกใช่จ้า ข้าวเที่ยงที่ไหนคะน่าจะทานที่โรงพยาบาลนะ
มันก็เลยทำให้ตัดสินใจยาก
แต่ถ้า
ใช่ใช่ครับอาจารย์
มันเก้าสององค์ก็เกินไปนิดนึง อันนี้ยังเหลืออยู่เยอะนะ
มีเมียว่าอาจารย์ทั้งหมด
เหลือองค์เดียว
สายมากค่ะ
ใช่ครับอาจารย์จริงครับ
เชียร์องค์ที่อาจารย์กำลังถือพระพักตร์สวย
เพราะตั้งแต่
พระพักตร์แปลว่าใบหน้า
นะอย่าง
ตรงนี้มันหาได้ไม่ใช่ปัญหาถ้าองค์ใหม่
ใช่ครับ
อาจารย์แลจะชอบองค์ซ้ายใช่
องค์เก่านี่แหละ เลยจะไม่ได้สนใจว่าเก่าสนใจว่าสวย
ปลาแดดเดียวอร่อยค่ะ
หน้าเขาอิ่ม
ใช่
อุดหนุนเยอะๆนะอุดหนุนปลาแดดเดียวด้วยจ้าในตะกร้าจ้า
คือเนื้อมันเป็นเนี้ย
คืออันนี้เช่าตอนไหนก็ได้
แต่ว่าผมก็
ยังไงก็มี
ชอบแบบนี้เราไปเปลี่ยนเป็น
วัดป่าเลไลจ้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เพิ่งมีใช้ราคา
เลไลสะกดด้วยลอลิงนะ
มือ
แอดปัดไม่มาหรอคะแอดปัดไม่ได้มาจ้า
คือทองก็จะราคาถูกใช่เพราะทองแท้
ก้าวขาไม่ออกแล้ว พี่พีไม่ได้มาพี่พีทำงานครับผม
ค่าช่าง
ค่าช่างเลย
วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีเลไลสะกดด้วยลอลิงจ้ะ
จะไม่มีซุ้ม
ถ้ารอเรือเป็นที่นนทบุรี
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ตรงนั้นคือสวยเลยหน้าก็จะเป็น feel นี้ด้วยนะเออ ตรงในพระพระวิหารอ่ะ
ถามว่าทำไมองค์นี้แพงกว่านี่ราคาเท่ากัน
เป็นราคาเก่า
เพราะ
สวัสดีครับพี่แหลมวันนี้ทานกาแฟแล้วหรือยังวันนี้ทานแล้วค่ะ
พระเก่าพระเก่า
แอดปัดเมนเซลอาจารย์ไหน
ของเก่าตั้งแต่ปีสอง
เฮ้ยปัดมันไลฟ์สดไม่ใช่หรอ หรือไม่ได้ไลฟ์ไม่รู้
งาน
งานเก่าไง
ที่อาจารย์
เมื่อกี้เห็นมันขึ้นเตือน
ปีสองสอง
สองพันห้าร้อย
จะไปโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลด่านช้างจ้า
เราต้องไปหรือยัง
อีกสองนาทีครับ
เราไปบรรยายที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลด่านช้างครับ
ใช่
หนึ่งชั่วโมง ไม่ได้ไลฟ์หรอจ้า ยิ่งนานไปวันไปยิ่งรู้สึกเหงาๆเพราะคิดว่าอาจารย์เบียร์จะไปบวชใช่จ้าเดี๋ยวอาจารย์จะไปบวชแล้วจ้า เตรียมงูเห่าเหงาหูได้เลยจ้า
มารุ่นหลังๆจะทำเป็นทรงนี้ครับอาจารย์
คนซื้อหมดนะ
ใช่ครับ
วันนี้น้องปัดไม่ได้ไปด้วยเหรอน้องปัดไม่ได้ไปด้วยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักประมาณสองสามนาทีก็จะมีคนถามอีกวันนี้แอดปัดไม่ได้ไปด้วยเหรอแอดปัดไม่ได้ไปด้วย
แล้วบอกว่า
จ้า
ทำน้อยแล้วก็ทองเหลืองแพงก็มาเจอปิดทองราคาสูงแต่ว่าก็เลยหยุดชะงักเลยช่วงนี้ไซส์ใหญ่
อย่าลืมซื้อของกงของกินนะจ้า
จะจะไซส์เล็กอย่างเดียวห้านิ้วสามนิ้ว
คืออะไรที่หมายถึงว่า
ใช่ครับ
ไม่ต้องคิดเลย
ใช่ ให้อาจารย์ไปก็ไม่ได้ด้วย
ปักหมุดไว้เลยจ้า
เอานั้นมาเอาตั้งแทน
ไม่ได้
ตามพี่หมีไว้ดีกว่าเผื่อพี่หมีจะไปหาอาจารย์เบียร์ในอนาคตตามได้เลยจ้าตามได้เลย
ท่านเจ้าวาด
พี่หมีไปแน่นอน
ไปไหนจ๊ะ
ไปตอนอาจารย์ไปบวชไปหาอาจารย์ไง
ไปจ้ะ
ไปจ้า
อ๋อพี่สั่งไปแล้วเหรอ
ไม่ครบสามหนุ่ม
นานมากเป็น
เป็นปีแล้วเนี่ยแต่
เดี๋ยวตั้ง
ปีแล้วอาจารย์
ไม่เห็นมา
เดี๋ยว
ยัง
เลย
เขาเดี๋ยวตั้งกลุ่มเดี๋ยวตั้งกลุ่ม
ไม่มา
อ่าตอนนี้ทองขึ้นด้วย
ทองเหลืองก็ขึ้นทองทองก็ขึ้น
ทองเหลืองก็ขึ้นหนูก็ไม่แน่ใจว่ายังไงกัน
พี่โทตัวใหญ่ๆยังอยู่ไหมครับพี่โทไม่ได้อยู่แล้วจ้า
พอแล้วไม่ได้ตามไปหรือว่า
ตามแล้วก็ยังไงหายเงียบไปเลย
ตามไปแล้วแต่ว่า
ซื้อตรงไหนคะของกิน
ว่า เขาก็รับทราบนะคะแต่ก็หายกัน
ทางนี้จ้าของกินอยู่ตรงนี้จ้า
ก็เราตาม ที่งานเยอะครับงานก็เยอะ
This is a food
ว่าถ้า
food
ถ้ามีมาจะได้
food car food truck food นั่นแหละ food แผงแผง food
อะไรไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ยพอดูโทรศัพท์ไอ้เมื่อกี้เห็นรูปพระ
ที่บอกเป็นปีแล้วยังไม่ได้เลย
ลองไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
ตัวจะดูว่าจะเป็นหน้าคนเดียวกันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นไม่ชัด
ข้างหน้า
ใช่หน้าองค์นี้
ตรงนี้
เห็นในศาลาคือแบบโอ้โห อันนี้คือสวยเลย
ครับวิหาร
ดีครับแอดแหลมในช่องแอดหมีสวัสดีครับผม เจอแอดแหลมได้ในช่องแอดหมีแล้วช่องแอดปัด
ตอนนี้คือเราก็จะไม่รู้ว่าจะมา
ไม่ก็ช่องอาจารย์อยู่แค่นี้
ถ้างั้นขอเบอร์พี่ไว้ได้เลยถ้าพี่
น้องผู้ชายชื่อบิ๊กหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่เห็นเลยแอดเดี๋ยวนี้คิดถึง
มาก็ให้
น้องผู้ชายน้องบิ๊กครับตัวใหญ่ๆน้องเรียนนะน้องก็ต้องไปเรียนนะครับผมก็จะมาช่วยวันที่งานปฏิบัติน้องก็มาช่วยนะครับน้องบิ๊กนะ
อนาคตข้างหน้ามากเลย
อืมไม่ใช่วันหยุดคนน้อยวันนี้วันเสาร์เนาะ
อย่างนี้ก็สวยคือลักษณะ
ใช่ครับ
ภาพ
บวชเสร็จหรือยังคะวันนี้เคยไปนานแล้วบวชเสร็จแล้วครับ
อันนี้ก็แบบทรงโบราณอย่างเงี้ย
บวชเสร็จจนนกมาขี้เต็มไปหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรองค์นี้มีเมื่อไหร่ก็เอาได้
สวีทดีแอดแหลมสวีทดีครับ
เดี๋ยวใส่กล่องให้ครับ
หยิบเลย อืม
ใช่อาจารย์ว่าอันนี้เหมาะ
เท่าไหร่นะครับพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
วันนี้วันศุกร์อ้าวเหรอวันนี้วันศุกร์เหรอผมลืมวันไปหมดแล้ววันนี้วันศุกร์จ้าทุกคน
ตู้ใบเท่าไหร่
ขออภัย
ตู้ไปห้าร้อยบาท
อ๋อ
ขออภัย
นี่ใช่ไหมตู้
โอ้ผมมีผมมีพระผมมีพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานผมมีตู้ ใส่ให้ท่านเลยอ่ะ หาตู้ไปให้ท่านดีกว่า เฮ้ยหรือเรา ซื้อใน Shopee ก็ได้ อ๋อวันนี้วันที่ วันศุกร์สิบสามเหรอ อ๋อ
ใส่ตู้ก็ดีอยู่ไม่มีฝุ่น
ใช่ครับ
เวลาก็ไม่ค่อยได้ใส่
น้องแหลมลืมว่าลืมเดือนลืมเดือนแล้วจ้า อาจารย์มาเช่าพระเหรอจ้าใช่จ้า
อันนี้อันนี้
เหมือนนอนไม่พอเลยเว้ยแต่เมื่อวานก็นอนเยอะอยู่นะ
แต่จริงๆปกติฟ้าจะ
เสาร์สิบสี่ครับวันนี้เลยศุกร์สิบสามใช่
ที่กำลังนอนก็จะเอาแบบ
ไม่เห็นน้องโทรนานแล้วพี่โทรไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้เป็นแอดมินแล้วจ้า
ไม่เอาตู้ดีกว่าใส่ไม่ค่อยได้ใส่ที่บ้านไม่มีใส่หน้าอกตู้ก็เก็บเก็บไปตลอด
แอดเลือกถูกใส่ ใส่พระไปพี่ซื้อให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อเอง ขอบคุณมากเลยนะครับอนุโมทนาด้วยนะ เอฟ ซี นะฮะขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรายการเหมือนกันที่
วันพรุ่งนี้บรรยายที่ไหนพรุ่งนี้ไปจันทบุรีครับผมเป็นโรงเรียนแซนดูน ตอนเช้าตอนคือตอนเช้าอ่ะโรงเรียนแซนดูนเอ้ยไม่ไม่ใช่โรงเรียนขอโทษโรงแรมโรงแรมแซนดูนที่จันทบุรีแล้วก็ เสร็จจากโรงเรียนแซนดูนตอนช่วงบ่ายอาจารย์จะมีที่อ่าวัดตรงอะไรวัดป่านานายายอามอ่ะอืมนายายอาม เป็นที่เป็นสถานปฏิบัติธรรม นายายอาม วันศุกร์หวยเพื่อนบ้านโอ้ย เพื่อนบ้านหรือข้าศึก อ๋อไม่สิหวยลาวใช่ไหม หวยเวียดนามเหรอหรือหวยมาเลเซีย
เป็นรุ่นใหม่สำหรับรถ
แวะหาแพรรี่ไหมคะวันเมื่อพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้อาจารย์ไม่มีเวลานะอืมไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาแวะเลยอ่ะมีเพราะว่าบรรยายเช้าบ่ายแค่เดินทางก็เกือบสี่ชั่วโมงแล้วอ่ะทุกคน
ละเอียดแกะได้ขนาด
ว่าอย่าพูดถึงหวย แอล เอ แอล เอ นี่ร้อยเอ็ดใช่ไหม ร้อยเอ็ด เครื่องรวนแล้วค่ะน้องแหลมใช่ช่วงนี้แบบผมเบลอร์มากเลยอ่ะ เดี๋ยวลืมนั่นลืมนี่ หวยคาเม คาเม
ขอบคุณมากครับ
แล้วตู้ล่ะ
ตู้ไม่เอา
อ๋อ อ่ะไป จันทบุรีอาจารย์ได้กินทุเรียนฟรีเยอะๆแน่ค่ะทุเรียนอีกแล้วเหรอ
มาด่านช้างก็เลยไปขึ้นเขื่อนกระเสียวหน่อย <laughs> ดูบรรยากาศชมเขื่อนครับ ด่านช้างเขื่อนกระเสียวไง
ว้าว
อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนกัน
โอ้สวยมากเลยพี่
ปีสองสองปีสองศูนย์
เออก็ว่าอยู่
อ๋อ
ปีสองศูนย์ครับผม
สองห้าสองศูนย์เลย
ใช่ครับผมครับครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีตาจะไม่เหมือนกันครับ จะตาเป็นเครื่องราชกรด้านหลังครับอาจารย์ด้านหลังด้านด้านหลัง
เนี่ยครับ
ด้านหลังจะเป็นเครื่องราชกรข้างบนเลยครับ
วันไหนที่แอดมินปัดไม่มาก็จะสภาพนี้ ก็จะได้เจอของดีๆแบบนี้
ข้างหลังจะเป็นแบบนี้
เครื่องราชกร
ข้างบนหน้าบานหน้าบานหน้าบาน
สวยนะ
ก็จะ
หน้าบาน
จริงทุกคนสวยนะ
เป็นทรงแบบที่อาจารย์ดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
ทรงเดียวกัน
ครับ
บนยอดมันก็มีตราเครื่องราชกร
มีเลขมาแล้ว
วัดป่าเป็นบ้านหลัง
ตีเป็นเลขได้ทุกอย่างแหละถ้าเราจะตีอะนะ
สวยดีเนาะ
สวยมากเลยครับอาจารย์
เป็นทองเหลือง
เวลาสี
แบบ
ครับผม
สีดำไง
เป็นทองเหลืองทองเหลืองอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ปล่อยให้มันดำไง
แล้ว
เนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ปล่อย
สวย
ปล่อยให้เก่าอันนี้มันปันปู
ใช่ แล้ว โอ้ยแล้วถ้าปิดทองด้วยเนี่ยแบบ
ก็จะเหมือนองค์นู้นเนี่ย
ครับ
สวยเลย
แต่องค์นี้มันงานเก่ากว่า
งานเก่าใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าครับอาจารย์
สองหมื่นเก้าพัน
ไม่ได้ปิดทองไหมนะ
ไม่ได้ปิด
แพง
แต่เราไปปิด
ยัง
ทองอีกอาจารย์
ทองเองได้
ใช่ครับอาจารย์ถูกต้องครับ
มันเป็นของเก่าไง
อื
งานมันเก่าแล้ว
ม
แล้วก็มีหนึ่งเดียวด้วยครับอาจารย์
สวยมากเนอะทุกคน very very beautiful
รูปหน้า เขาพระไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน องค์นู้นจะสวยกว่าองค์นี้สวยกว่า
หน้าตรงนี้จะสวยกว่า
เพราะว่า
หน้าสวย
อ๋ออันนั้นสวยอยู่แล้ว
แต่แต่รุ่นเดียวกัน
คนหน้ามันจะคล้าย รุ่นหน้าหน้าหน้าโบราณเหมือนกัน
อันนั้นอันนั้นขุนแผนปะอันนั้นขุนแผนปะคะ
ใช่แต่หน้าโบราณ
อายุสี่สิบแปดปีอายุอายุเยอะกว่าผมอีก
ใช่ครับใช่ครับรุ่นแปดครับ
มาไปถ่ายรูป
ขุนแผนแสนสถาน
อันนี้ขุนแก้ว
ขุนแผนแสนสถาน
อันนี้ขุน
ไม่แต่ตาเข้ามาข้างในไหม
เชิญครับเชิญเลย
ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่า
เข้ามาด้วยครับจะได้
กล้องกล้องกล้องอยู่ฝั่งนี้ มันแสบตา
จะได้
เรียกพี่ได้ไหม
จะได้ใครมาเที่ยวจะได้บอกถูกสถานที่ของวัด
เรียกทำไม นั่นเป็นพระพุทธรูปเป็นธาตุตามธรรมชาติ เจ้าของร้านขายเก่งใช่จ้า
อ่า
สองหมื่นเก้านี่ถ้าซื้อไปแล้วไปแปะทองราคาตกเลย
โดดเลย
เพราะว่าความเก่ามันหาย
จริงๆมันต้องมันต้องอย่างนี้
ใช่ครับ
ได้
เอฟซี
อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้เลยครับอาจารย์
เอฟซีเรียก
ได้มาเลย
อีกสี่นาทีต้องไปแล้วนะ
ให้ให้รถคนขับรถมาจอดหน้าแผงเหล็กนี้เลยอาจารย์จะไม่ต้องเดินไป
ถ่ายให้ไหม
อ๋อ สิบเก้า เค สอง สองเก้า เค จ้าไม่ใช่หนึ่งเก้า เค
รถตู้สีขาวเนี่ยนะ
twenty ถ้าเป็นยี่สิบสี่ เค ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เค Magic ว่าแล้วต้องได้เลขอืมเอาเข้าไปเอาเลขไปตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า วัดป่าเลไล
แต่ของเหลืองแต่ผิวผิวจะจะเรียบ
จะสูงขึ้นไปเยอะ
อุ้ยแสดงว่ามีคนเข้าใจมุก ยี่สิบสี่ เค Magic บูโนมา
แต่ว่าทองเหลืองเวลางานเก่าเขาจะเก็บไว้แบบนี้
อ๋อเพนหนอเพนสวัสดีค่ะ ไปด่านช้าง
แต่ชอบมาทำผนังก็สวยดี
ไปด่านช้างค่ะเพนไหนวะ
ใช่ครูบาลังครับ
อ๋อ
นี่
อ๋อโอเค
นี่
จ้า
พี่เพน
โอเค <laughs>
ครับ อ่าเสียงหายเอาสะดุดเอาค้างพี่หมีทำไมค้าง
ถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปทองนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อให้ใครวิ่งเข้ามาเอา
ได้ครับ
เมื่อกี้มันมีมันมีโทรศัพท์เข้าไงมันก็เลยค้าง
เดินมาแล้วเดี๋ยวเสียหัวพี่เอา
หายแล้วไม่นะก็ช่องก็ยังอยู่นะช่องยังไม่หาย
ศูนย์หนึ่งสาม สี่แปดสี่
เราดูอาจารย์จากมุมไกลๆ
ถ้าไม่ถ้าไม่ซีเรียสอาจารย์ส่งไปรษณีย์ได้นะคะแต่ต้องต้องแล้วแต่อาจารย์นะคะว่า
อ๋อมีคนส่งให้ใช่ไหม
หนูหนูหนูมีส่งทุกวันหนูส่งทุกวันค่ะ
โอ้ได้เลยไม่มีปัญหา
จะแบ็ค
เพราะของพวกนี้มันไม่มีมันอยู่แล้วเป็นทองเหลือง
ใช่ ใช่ค่ะมันไม่ชำรุดอยู่แล้วใช่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ตอนนี้ทองเหลือง
ใช่ค่ะ
ได้เลย
โอเคครับผม
ใช่ค่ะโทรมาได้ค่ะแล้วหนูจัดส่งให้เลยค่ะ
ได้ครับได้
ใช่ค่ะ
มีไลน์ร้านหรือว่าตรงโทร
มีทั้งทั้งไลน์ทั้งโทรได้หมดค่ะอาจารย์
เบอร์นี้ก็เป็นอันเดียวกันใช่ป่ะ
ได้หมดค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเขา add ไลน์ไว้
ได้ครับได้ โอเคครับ
จะได้ไม่ต้องวิ่งมาส่งไปรษณีย์ง่ายกว่า
เดี๋ยวบรรยายไม่ทันนะ อีกหนึ่งนาทีครับ จะไปถึงที่บรรยายพอดีพอดี
อยู่ที่บรรยายพอดีเวลาใช่ไหม
ครับใช่ครับ โอ้ยหัวพี่หมีบัง หัวพี่หมีเป็นพุทธจ้าไม่ใช่หัวพี่หมีเป็นบังนะจ๊ะ อ้าวกุญแจรถ ขออนุญาตวิ่งไปเอากุญแจรถก่อน กุญแจรถ เอานี่มา เอากุญแจรถมา
มาเลยโทรศัพท์มาดิที่จะแคปมาดิที่จะถ่ายเลย
เอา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 
อันนี้อันหมีเอง อันแหลมคนตกอ่ะหกร้อยกว่าเองถ้าอันหมีเป็นพันนะเนี่ย อะไรนะพี่ เจ็ดสี่หนึ่งเบอร์รถมีว่าซ่าน เขาบอกเจ็ดสี่หนึ่งเบอร์รถมี ว่าซ่าน เฮ้ยเดี๋ยวพี่นี่ป่ะ แค่นี้